สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวนะครับของทนายเล็กแล้วก็เพื่อนๆได้ไปบุกมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อที่จะทวงคืนพระบรมฉายาลักษณ์หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยอ้างว่าปลดเพื่อนำไปซ่อมนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าวรพันธ์เบญจวรกุลได้โพสต์คลิปทวงคืนพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่10หลังเดินทางไปที่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมอัดคลิประบายว่าทางมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางการศึกษาระดับประเทศจึงควรมีการติดพระบรมฉายาลักษณ์พระเจ้าแผ่นดินซึ่งสิ่งที่ทางกลุ่มขอเป็นเรื่องธรรมดามากไม่เข้าใจว่าทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นทำไมจึงไม่นำพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยมาติด เพราะจนถึงขณะนี้เป็นเวลากว่า2 เดือนแล้วที่ปลดพระบรมฉายาลักษณ์ออกไปซ่อมจึงอยากขอร้องให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำมาติดตั้งโดยเร็ว โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนางวรพันธ์หรือว่าทนายเล็กเนี่ยโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าสำหรับเด็กและเยาวชน3กีบที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใน Facebook ทนายเล็กทั้งหมดคือหลักฐานที่ปรากฏในที่สาธารณะและจะเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งว่าพวกเด็กเหล่านี้มีแนวคิดเช่นไรและนี่คือผลผลิตของใครที่ชี้นำมาทนายเล็กไม่เคยไปตอบโต้พวกหนูเพราะอยากให้พวกหนูได้แสดงความเห็นออกมาให้ทั้งคนประเทศได้รับรู้ว่าขบวนการที่เสี้ยมเด็กและเยาวชนให้มีอคติต่อพระมหากษัตริย์นั้นมีจริงและเขาก็ทำมานานแล้วจนสร้างเด็กแนวคิดนี้ขึ้นมาไม่น้อยหลักฐานทั้งหมดอยู่ใน Facebook ทนายเล็กแล้ว กรณีสาวขอนแก่นฮักในหลวงถามหาพระบรมฉายาลักษณ์ใครจะเถียงว่า ขบวนการล้มเจ้าไม่มีจริงก็คงเถียงไม่ได้แล้วนะคะเราคงปล่อยให้ขบวนการเสี้ยมเด็กให้เกลียดชังสถาบันเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้วเราต้องหยุดให้ได้และอธิบายกับเด็กรุ่นต่อๆไปว่าทำไมประเทศไทยต้องมีสถาบันเราต้องสร้างจิตสำนึกคนรุ่นต่อไปให้มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษและต่อบรรพกษัตริย์ไทยกตัญญูต่อบรรพชนไทยอย่างเร่งด่วนก่อนที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะ ถูกลัทธิเนี่ยนะครับ กลืนกินไปด้วยลัทธิของคนซามและถูกขบวนการนี้ทำให้ประเทศไทยเหลือแต่ซากปรักหักพังที่คนรุ่นต่อไปต้องเช็ดน้ำตาด้วยหัวเข่าภายหลังจากข้อความนี้ถูกโพสต์ขึ้นปรากฏมีกลุ่มเห็นต่างเนี่ยคาดว่าเป็นกลุ่มที่สนับสนุนม็อบ3นิ้วเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่ากลุ่มสาวขอนแก่นฮักในหลวง มีการต่อว่าต่อขานในลักษณะดูหมิ่นเนี่ยเป็นจำนวนมากนะฮะตามดูกันต่อนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยใครที่มักเข้าไป หมิ่นประมาทคนอื่นระวังเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าท่านนั้นอาจจะถูกดำเนินคดีโดยไม่รู้ตัวครับ
อ่ะ โอเค โอเค ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามมาหมองนี้ข่อยก็สะเทือนใจ เพราะว่าหมองนี้มันเป็นหมองที่พระบรมฉายาลักษณ์เคยอยู่นี่ ขับรถไปชุมแพขับรถไป บึงหนองโพดก็ต้องเห็นได้บ่ายมื้อนี้เป็นอย่างบ่มีบ่แม่นมื้อนี้ข่าวมาประมาณ2-3 เดือนแล้ว ท่านแม่นถูกเผาหรือถูกทำร้ายอย่างก็สร้างล่ะ แต่ว่างบประมาณของมหาวิทยาลัยตรงนี้ งบประมาณของเนี่ยของมหาวิทยาลัยสถาบัน ของศูนย์กลางภาคอีสานเนี่ยเป็นอย่างบ่ ซ่อมบ่อย่างหมายความว่าจังไดมีคำตอบให้แม่ยิ่งขอนแก่นบ่คะ